อันนี้นะคะมีอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเชื่อได้ว่าปากท้องของเราทุกคนนะคะกระทบกันหมดเลยค่ะล่าสุดค่ะทางภาคเอกชนในภาคบริหารภาคอุตสาหกรรมนะคะมองเศรษฐกิจในครึ่งปีหลังมีแต่ทรงตัวกับแย่ลงโอ้โหฟังแล้วแบบ
หดหู่
หดหู่จริงๆเพราะมันมันเป็นจริงจริงๆทุกวันนี้นะคะผลโพลเกินครึ่งนะคะชื่อว่า
ครับ
จี ดี พี โตไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะซึ่งกระทรวงพาณิชย์นะคะมีการรับลูกรัฐบาลไปที่เรียบร้อยแล้วอย่างที่คุณภูมิธรรมนะออกมาแถลงก่อนหน้านี้นะ
เป็นมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจรอดิจิทัลวอลเล็ต
สามเดือนเขาทำอะไรลดค่าเช่าตลาดนัดสามเดือนค่ะพร้อมเตรียมจัดตลาดนัดพาณิชย์ทั่วประเทศกระตุ้นเศรษฐกิจดีเดย์ก็เริ่ม
ครับ
ยี่สิบ สิงหาคมนี้ค่ะ
ครับในวันนี้นะครับหม่อมหลวงปีกทองทองใหญ่ครับรองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือสอทนะฮะมีการเปิดเผยถึงผลการสำรวจครับ เอฟ ที ไอ ซี อี โอ Poll ครั้งที่ สี่สิบ ในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับภายใต้หัวข้อชื่อนะครับว่าทิศทางเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมไทยครึ่งปีหลังครับโดยจากการสำรวจเนี่ยความเห็นของผู้บริหารสอทนะครับและสมาชิกครอบคลุมผู้บริหารจาก สี่สิบหก กลุ่มอุตสาหกรรมและ เจ็ด สภาอุตสาหกรรมจังหวัดครับมีผลสรุปดังนี้นะจะสรุปเลยฮะประเด็นแรกครับเรื่องของครึ่งปีแรกครับของปี หกเจ็ด นะฮะมีการสอบถาม ซี อี โอ นะว่า
อืม
ธุรกิจและยอดขายมีทิศทางอย่างไรเมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนปรากฏว่าอันดับหนึ่งครับทิศทางบอกว่าแค่ทรงตัวถึง
ค่ะ
สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ครับของผลโพลนะ
อืมซึ่งเป็นเสียงส่วนใหญ่เลย
เสียส่วนใหญ่เลยครับอันดับสองเนี่ยมีการหดตัว
อ่า
หนึ่งถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวนะครับ
ค่ะ
ขณะเดียวกันครับไอ้กลุ่มที่มีการขยายตัวทั้งยอดขายและเศรษฐกิจเนี่ยก็ หนึ่งถึงสิบเปอร์เซ็นต์ มีแค่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กลุ่มที่หดตัวมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะมีถึง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
โอ้เยอะเยอะค่ะ
อ่าแล้วก็อันดับที่ห้าครับเขาเรียกว่าขยายตัวมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ มีแค่ไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ
ส่วนการช่วงครึ่งปีหลังของปี หกเจ็ด นะฮะคาดการแนวโน้มธุรกิจและยอดขายอย่างไรเมื่อเทียบกับช่วงครึ่งปีแรกนี่คือผลโพลของผู้บริหารบริษัทเลยนะครับ
ค่ะ
ก็บอกว่าไม่เปลี่ยนแปลงถึงเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ
โอ้โห
คือมองว่ายังไงก็คงทรงตัวอย่างนี้แหละ
ซบ
แล้วก็อ่ะ
อืม
อันดับสองครับแย่ลงถึง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
อืม
มีดีขึ้นเพียงแค่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นสำหรับผลโพลนี้ออกมาแสดงว่า
ค่ะ
ภาพรวมคือทรงตัวกับทรุดเท่านั้นครับดีขึ้นมีนิดเดียวในส่วนปัจจัยสนับสนุนนะฮะที่ทำให้ผลดีต่อเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมไทยช่วงครึ่งปีหลังพอกลับมาได้ครับคือคุณภาคเอกชนมองนะครับว่าต้องมีการเร่งเบิกจ่ายงบประมาณภาครัฐในช่วงไตรมาสที่สามนี้ครับแล้วก็รวมถึงภาคการท่องเที่ยวที่ขยายตัวต่อเนื่องเนี่ยก็ต้องมีจำนวนท่องเที่ยวต่างชาติเพิ่มขึ้นครับรวมถึงการส่งออกที่มีแนวโน้มขยายตัวดีขึ้นในช่วงที่เหลือของปีนี้และปัจจัยที่สี่คือมูลค่าการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศหรือ เอฟ ดี ไอ ที่ขยายตัวในอุตสาหกรรมเป้าหมายครับ
อยากรู้จริงๆว่าคุณผู้ชมเห็นว่ายังไงนะคะกับเศรษฐกิจตอนนี้นะคะพี่สุมาลีบอกว่าจะกินข้าวครบสามมื้อไหมโอ้ของแพงเหลือเกิน
ครับ ยาว ครับ
โอ้อะ ผลโพลยังไม่จบเท่านั้นนะคะ นี่ระดับผู้บริหารนะเขาบอกแบบนี้สำหรับปัจจัยเสี่ยงที่ส่งผลกระทบเชิงลบต่อเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมไทยในช่วงครึ่งปีหลังค่ะ
ครับ
ก็ได้แก่การปรับขึ้นของอัตราค่าจ้างขั้นต่ำ สี่ร้อย บาททั่วประเทศ การปรับขึ้นนะคะของต้นทุนการผลิตที่ผันผวนอยู่ในระดับสูงทั้งค่าไฟฟ้าพลังงาน สินค้าราคาถูกจากต่างประเทศ จริงๆก็บอกได้เลยจากจีนนี่แหละค่ะ เข้ามาทุ่มตลาดในประเทศไทย และกำลังซื้อของประชาชนที่ชะลอตัวจากหนี้ครัวเรือน แล้วก็ เอ็น พี แอล ที่เรียกว่าอยู่ในระดับสูงมากๆเลยนะคะ และในช่วงครึ่งปีหลังของปี หกเจ็ด ค่ะ ภาครัฐเนี่ยควรจะเร่งปรับโครงสร้างอุตสาหกรรม ไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงกฎหมายก็ดี กฎระเบียบก็ดี การทบทวนมาตรการส่งเสริมการลงทุน เพื่อส่งเสริมการขยายตัวของภาคอุตสาหกรรม พัฒนาระบบการศึกษาและส่งเสริมพัฒนาทักษะแรงงานด้วย การส่งเสริมการวิจัยพัฒนาเทคโนโลยีก็สำคัญค่ะ นวัตกรรมแบบพุ่งเป้าในภาคการผลิต สนับสนุนการลงทุนการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานสะอาดการเปลี่ยนผ่านด้านพลังงานสู่ความยั่งยืน ซึ่งทั้งหมดเนี่ยโอ้โหเป็นระยะกลางกับระยะยาวนะที่มีการเสนอมาทำข่าวมาทั้งชีวิตจะได้ยินอย่างนี้มาโดยตลอด
ครับ
แต่เมื่อไหร่จะทำให้เป็นรูปธรรมสักทีนะคะ สุดท้ายการคาดการณ์ จี ดี พี เศรษฐกิจทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นักธุรกิจคาดว่าจะขยายตัวต่ำกว่า สองเปอร์เซ็นต์
อืม
ถึง ห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ด ห้าสิบเจ็ดจุดห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อาเรียกว่าเกินครึ่งอะ
คนส่วนใหญ่เขามองแบบนี้เลยว่า
ไม่ถึงสองเปอร์เซ็นต์
ต่ำมากไม่ถึง สอง ชัวร์ๆค่ะ
ครับ
ส่วนอันดับสองยังมองว่าขยายตัว สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เขาก็อันดับสามบอกว่าขยายตัวแค่ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ส่วนอันดับสี่
แต่ว่าน้อยมากครับสัดส่วนน้อยมาก
น้อยเข้าไปอีกขยายตัวมากกว่า
ครับ
สี่เปอร์เซ็นต์ มีความคิดเห็นเพียงแค่
ก็
สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่เห็นว่ามันจะขยายได้ขนาดนี้นะคะ
ครับ
คุณภูมิธรรมเวชยชัยค่ะ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ก็มีการเปิดเผยถึงความคืบหน้าของการดำเนินโครงการฟื้นฟูเศรษฐกิจของทางรัฐบาล ในช่วงก่อนที่จะมีการคิกออฟโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตในช่วงไตรมาสสี่ของปีนี้ ตามที่ได้มีการหารือร่วมกับนายกเศรษฐานะคะ แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปก่อนหน้านี้นะไม่ว่าจะเป็นกระทรวงมหาดไทยกระทรวงกลาโหมกระทรวงดิจิทัลก็ดีค่ะทั้งนี้นะคะ ได้หารือกันเมื่อวันที่ สอง สิงหาคมที่ผ่านมา ก็ได้มาบอกความคืบหน้านะ ว่าในส่วนของกระทรวงพาณิชย์เนี่ยได้เริ่มดำเนินการช่วยเหลือประชาชน แล้วก็ผู้ประกอบการรายเล็กแล้ว โดยทำการงดการเก็บค่าใช้นะคะ ค่าใช้พื้นที่รายเดือน ให้แก่ผู้ประกอบการร้านค้าในศูนย์สวัสดิการกระทรวงพาณิชย์ก่อนเลย สี่สิบสาม ล้าน งดเก็บค่าเช่าแผงตลาดนัดในสังกัดของสวัสดิการพาณิชย์ด้วย เก้าร้อยเก้าสิบสาม แผงผู้ประกอบการร้านค้าในอาคารของสำนักงาน แล้วก็ลานชั้นสามอีกพันกว่าร้านค้าเป็นเวลา สาม เดือน ก็เรียกว่า เริ่มจากกระทรวงพาณิชย์เองก่อน
อ่ะ
อืม
ส่วนตลาดที่อยู่ในความดูแลของกระทรวงอื่นๆครับทั้งกระทรวงมหาดไทยกระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงการคลังกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและตลาดในสังกัดกรุงเทพมหานครที่สำคัญเช่นจตุจักรตลาดธนบุรีสนามหลวงสองนะครับรวมถึงพื้นที่กรุงเทพมหานครดูแลเนี่ยเช่นใต้ทางด่วนเนี่ยล่าสุดได้เริ่มมีการประกาศปรับลดค่าเช่าลงมาแล้วนะฮะ
ค่ะ
สำหรับการจัดตลาดนัดพาณิชย์ทั่วประเทศนี้ครับขณะนี้สำนักงานพาณิชย์จังหวัดได้มีการเตรียมความพร้อมครับโดยอยู่ระหว่างการกำหนดวันเวลาในการจัดตลาดนัดพาณิชย์ทุกเดือนอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้งทั้งเจ็ดสิบหกจังหวัดทั่วประเทศระยะเวลาสามเดือนครับโดยกำหนดสถานที่จัดเช่นศาลากลางจังหวัดสถานที่ท่องเที่ยวนิคมอุตสาหกรรมปั๊มน้ำมันมหาวิทยาลัยลานหน้าห้างค้าส่งค้าปลีกลานหน้าห้างท้องถิ่นหมู่บ้านจัดสรรเพื่อให้พ่อค้าแม่ค้าครับได้มีสถานที่จำหน่ายสินค้าและช่วยให้ประชาชนได้จับจ่ายใช้สอยครับซึ่งจะเริ่มคิกออฟได้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสิงหาคมปีหกเจ็ดนี้เลยครับโดยในการจัดตลาดนัดพาณิชย์แต่ละครั้งจะมีการนำสินค้าธงฟ้าเช่นไข่ไก่น้ำตาลน้ำมันพืชข้าวสารสินค้าอุปโภคบริโภคและสินค้าชุมชนราคาถูกครับอาทิบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปปลากระป๋องซอสปรุงรสอย่างเงี้ยฮะไปเขาเริ่มไปขายนะเพื่อจะช่วยลดค่าครองชีพให้ประชาชนแต่มองแล้วมันดูมันจะช่วยได้ไหมยังไม่แน่ใจ
อืม ค่ะ อ้าวเขาก็
ตลาดนัด
คือยัง <chuckles> คุณ
จังหวัดหนึ่งมีหนึ่งที่เอง
คุณต้องอย่างงี้ดีกว่าเขายังไม่ได้ทำอะไรเพราะว่าตอนนี้หลายคนนะคะ
ครับ อ่าโอเค
ของแพงมาก นี่ดิฉันแอบอ่านความคิดเห็นของพี่นัทนะ
ครับ
พี่นัทบอกว่าทีมเศรษฐกิจรัฐบาลเศรษฐกิจเศรษฐาเนาะ ไข่ไก่รัฐบาลลุงตู่เบอร์สองเนี่ยแผงละ แปดสิบเจ็ด บาทแต่ไข่ไก่เศรษฐาเบอร์สองแผงละ
ครับ
หนึ่งร้อยสามสิบ บาท ซึ่งคุณก็รู้อยู่แล้วนะข่าวเศรษฐกิจตัวดัชนีชี้วัดมีอะไรบ้าง
ครับ ก็มีมาม่าไข่ไก่เนี่ยนะฮะ
มาม่าไข่ไก่ น้ำมงน้ำมันเนี่ยมันมันหนีไม่พ้นพวกนี้ซึ่งตอนนี้ของ
ครับน้ำมงน้ำมัน ครับ
ของแพง แพงจริงๆ คุณชาญวิทย์นะ ดิฉันชอบเลยว่า รู้ไหมใครรวย
ครับ
ทั้งหมดเนี่ยเจ้าสัววางแผนแล้ว เออไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า
โอ้ไม่รู้จริงหรือเปล่านะฮะ
ร่วมกับนักการเมืองหรือเปล่า คุณผู้ชมตอนนี้นะคะ ในสื่อโซเชียลมีเดียนะ เขามีการวางผังนะ
ครับ
มีการทำกราฟิกออกมาชัดเจนนะว่า
อ่าเรื่อง
สุดท้ายแล้วเนี่ยดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ย
พายุหมุนดิจิทัลจะไปหมุนถึงใคร
ใครจะได้
ครับ
เอาบอกกันเลยก็ได้ค่ะ เขาก็รายใหญ่ทั้งนั้นแหละที่ได้
ใช่อ่า
มีการวิเคราะห์กันแบบนี้ แต่เดี๋ยวไปรอฟังคุณภูมิภูมิธรรม
มันมันจริงหรือไม่
เอ้ยคุณภูมิธรรมก่อน
ครับแต่ว่าก็คือ
เขาเขาเลื่อนใช่ไหม
เขาเลื่อนการลงทะเบียนร้านค้าเดิมทีเนี่ย
อืม
จะมีการแถลงข่าวในวันนี้เลย
อืม
เปิดลงทะเบียนร้านค้าแต่ล่าสุดก็มีการเลื่อนไปบอกว่ากลัวสับสนกับการลงทะเบียนของประชาชน
อืม อืม อ่า
ในช่วงของการเปิดลงทะเบียนในโครงการก็เลยเลื่อนไปเป็นตุลาคมแทนหรือกันยายนเนี่ยรอติดตามกันก่อน
เออ เออ อ๋
ซึ่งคุณบอกว่าคุณบุญธรรมบอกว่าทันลงทะเบียนทันแน่นอนแต่จริงๆก็ค่อนข้างกังวลนะเพราะว่าร้านค้ารายย่อยเองอ่ะก็จะไม่ค่อยได้ไม่ค่อยกล้ามาร่วมโครงการเท่าไหร่
อ อืม อืม ค่ะ อันนี้ก็เป็นข้อกังวล คุณผู้ชมค่ะ และตอนนี้นะ
ครับ
ถ้าเข้าไปดูในสื่อโซเชียลนะ มีหลายคนนะ ออกมาวิเคราะห์นะคะ เรื่องของจีนนะ เอาของมาที่มาดัมตลาดในเมืองไทย
ครับ
เป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่ากังวลมาก รวมทั้งมีแอปที่เข้ามา
อ่าทีมู
ทีมเออพูดได้เลยละกัน
ครับ
มีการวิเคราะห์นะว่ามันกลายเป็นว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับผู้ประกอบการไทย เพราะอันนั้นอะไป
ครับ
direct ตรงและของอะไรก็ถูก dump แล้วก็เอามาที่ไทยนี่แหละ
เขาบอกว่าเป็นซื้อจากโรงงานโดยตรงเลยไม่ผ่านคนกลาง
เออ โดยตรงเลยไม่ผ่านคนกลางใช่
ใช่ทำให้ราคาถึงจะยิ่งซื้อเยอะผูกผูกกันไปซื้อยิ่งราคาลดอีกนะฮะ
ถูก